สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี่มันคือกล่องเก็บของพับได้ของ Super Lock นะนะครับ รุ่นนี้มันจะเป็นฝาสไลด์ นะครับ ด้านหน้า แต่แล้วก็มีด้านบนด้วยนะครับ นี่ด้านบนก็สามารถเปิดได้เนาะตอนที่เขาให้มามันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับอะตอนแรกที่เขาให้มาเลยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีประกอบก็ง่ายมาก เราแค่ยกตรงนี้ออกมานะฮะตรงฐานมันจะมีล้อนะครับ มีล้ออยู่ห้าล้ออยู่ด้านล่าง เราก็ยกขึ้นมาอย่างนี้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เอาด้านข้างเนี่ย เอามือตบๆเข้าไปนะครับ นี้คือเขาจะมีร่องของเขานะครับ คือมันประกอบง่ายมากนะครับ เนี่ยนะครับมันก็เข้าก็อยู่เรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนฝาด้านบนอ่ะเราก็งัดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ งัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตบด้านข้างเข้าเหมือนกัน นี่ เขาจะมีรูของเขาที่สามารถใส่ได้ง่าย ๆ มากเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฝาด้านบนนี้ก็คือใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ เปิดปิดได้ ส่วนด้านหน้าก็จะปิดมาอย่างนี้นะครับ อ่า เนี่ย ดูสวยดูมินิมอลเนาะ จะเอาเก็บของเก็บผ้าเก็บตุ๊กตาเก็บของเล่นอะไรก็ได้นะครับ ข้างล่างมีฐาน ถ้าแบบว่ามันหนักๆก็สามารถเลื่อนได้อย่างนี้นะครับ ถามว่ารับน้ำหนักได้เยอะไหม ผมหนักเจ็ดสิบกิโลนะครับ นี่ นี่คือน้ำหนักผมทั้งหมดนะเจ็ดสิบกิโลนะครับ สบายเลยครับ อ่ะ อ่ะถ้าหากว่าเรามีหลายใบนะครับ เราก็ซ้อนกันอย่างนี้ได้ แต่ใบด้านใบด้านล่างมันจะเปิดด้านบนไม่ได้นะนะครับ ก็จะเป็นใบบนสุดที่สามารถเปิดด้านบนได้เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะใครสนใจลองไปดูในตะกร้าได้นะครับอ่ะ เอาอยู่กับ Super Lock รุ่นนี้